มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ สำหรับหวยล็อกเลขเด็ดนะคะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวยล็อกเลขเด็ดงวดนี้ค่ะ จะมีหวยล็อกอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ หวยล็อกตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ เลขสามตัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยนะคะ หวยล็อกเลขเด็ดค่ะ เลขสองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยล็อกเลขเด็ดนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับหวยล็อกเลขเด็ดงวดนี้ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับเลขสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ